เหรียญมีสองด้าน เทปมีสองหน้า เมื่อสัมผัสกับอีกด้านหนึ่งของนักดนตรี เหมือนเพลงหน้า B ที่คุณไม่รู้จัก Mahidol Music Podcast B-Side
สวัสดีค่ะ Miiw Jydaa นะคะ ตอนนี้อยู่กับ Mahidol Music Podcast B-Side นะคะ อยู่กับพี่โบโบแล้วก็พี่เต้เต้ยนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้มีคำถามอะไรบ้างคะ
อ๋อ
โอเคครับวันนี้เราเปิดรายการอีกรูปแบบหนึ่ง
โอเค ครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ
อ่ะ
Mahidol Music Podcast B-Side นะครับกับผมครับเต้ยอรรถวิทย์สิทธิรักษ์ครับ
ครับแล้วผมโบโบปิยภพเหรังสีครับ
ครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับน้องศิลปินคนหนึ่งจะเรียกว่าไอดอลได้ไหม
โอ๊ยพักก่อน
โอเคน้องศิลปินหญิงท่านหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็ เรียกว่าเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วก็คือมาอยู่ใน
ครับ
เส้นทางตรงนี้เต็มตัวแล้วนะครับพบกับน้อง Miiw Jydaa นะครับ
เย้
สวัสดีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม
อ่ะมิววันนี้ ขอบคุณมากที่มาร่วมในรายการเราเดี๋ยวให้มิวเล่าให้ฟังหน่อยว่ามิวเป็นใครมาจากไหนเข้ามาอยู่ในวงการเพลงได้ยังไง
ครับผม ค่ะ หนูก็เกิดวันที่ 20 พฤษภาตอนละอ๋อ
<laughs> ไม่ต้องลึกขนาดนั้น
เหรอไม่ขนาดนั้นค่ะ ก็ชื่อมิวสิกนะคะ หรือว่า Miiw Jydaa นั่นเองค่ะก็
อืม
ที่จริงอยู่วงการนี้มานาน พอสมควร แต่ว่าคนไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ <laughs> รู้จักตอนปลายๆบ้างบางคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระเต็มตัวค่ะ ใช่
อืม
ประมาณนั้น
มิวชอบดนตรีได้ยังไงครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อเป็นนักดนตรีค่ะ แล้วก็
อืม
อาจจะ
อาชีพเหรอต้องตีอาชีพเลยเหรอ
ได้ยินฟัง ก็มั้งคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใช่ นั่นแหละคุณพ่อแบบร้องเพลงเล่นดนตรีอะไรเงี้ย
เออเออ
อ่
<laughs>
อ่า
แบบนู่นนี่นั่นแต่งเพลงอะไรเงี้ย
า
แล้วก็ได้ยินมาแบบตั้งแต่เด็ก แล้วตอนนั้นเหมือนกับประมาณว่า4ขวบ แล้วก็ดูบาร์บี้ แล้วเราก็ ร้องเพลงบาร์บี้ได้แบบตรงคีย์ไม่เพี้ยนอะไรเงี้ย แล้วแม่ก็แบบเฮ้ยแบบน่าสนใจ
อ่า
แล้วก็จับไปเรียนร้องเพลงตั้งแต่5ขวบ
อ่า
แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็เป็นชีวิตหนูมาถึงทุกวันนี้เลย
ก็คือเราร้องเพลง
ก็คือชอบเลย
ชอบร้องเพลงมาตลอด
ใช่ค่ะชอบร้องเพลงมาตลอด
เราเล่นเครื่องดนตรีอย่างอื่นหรือเปล่าครับ
เคยเรียนแบบเปียโนมาบ้าง เคยเรียนกีตาร์มาบ้าง แต่ว่าก็คือทิ้งหมดตั้งแต่ตอนนั้น <laughs> แล้วก็พอมาโตขึ้นมาก็คือมาฝึกเองอะไรเงี้ย
อ่า
ก็แบบพอได้ประมาณนึงค่ะ
พอเล่นร้องไปด้วยได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วตั้งแต่ร้องคือก็คือร้องเพลงได้แต่ที่มิวเล่าให้ฟังอะเนาะแล้วเหตุใดถึงแบบตัดสินใจถึงมาเรียนดนตรีอย่างจริงจัง
ค่ะ หนูคิดว่ามันเกิดมาแล้วมัน เป็นทางหนูเลยอะหนูชื่อมิวสิกด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบชอบร้องเพลงด้วย
อ๋อ
แล้วก็มีความฝันตั้งแต่เด็กว่าเราอะอยากเป็นนักร้อง คือตั้งแต่เริ่มเรียนร้องเพลงมา ก็คือมีความฝันเลยว่า เฮ้ยวันหนึ่งน่ะฉันจะแบบ
อืม
ตอนนี้ก็ยังเป็น goal มาถึงทุกวันนี้ก็คือเราอะอยากมีคอนเสิร์ตของตัวเองที่แบบว่าคนมาดูแบบเต็มฮอลล์อะไรเงี้ย แบบ Impact Arena หรืออื่นๆใดๆ แล้วก็แบบคนสามารถร้องเพลงเราได้อะไรเงี้ย อันนั้นคือแบบเป้าหมายสูงสุดของเราอะไรเงี้ย
อืม
แบบมันต้องเป็นแบบสิ่งที่แบบเฮ้ยดีแน่ๆอะไรอย่างงี้ ใช่ค่ะ
แล้วคือแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่า อยากมาเรียนที่นี่มากๆเลยอยากมาเรียนดนตรีแบบจริงๆจังๆแบบมีจุดแบบเปลี่ยนยังไงไหมเช่นไปประกวดนู่นแล้วรู้สึกว่า ต้องเป็นทางของเราแล้วหรือว่ารู้ตัวมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ย
คือตอนนั้น โอ๊ยเด็กมากเลยไปประกวด The Trainer
แต่อะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
โอ๊ยพี่เต้ยประกวดรายการ <laughs> The Trainer ค่ะปั้นฝันสนามเวทีตอนนั้นปี5ค่ะปี5แล้วก็ก่อนหน้านั้นได้รู้จักกับคุณครูท่านหนึ่งชื่อว่าครูภาใสแล้วเขาก็อยู่
อ่า
ซึ่งครูฟ้าใสก็คือ
ที่
คือใคร
เรียนที่นี่ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
จบปริญญาเอกที่นี่แล้วเขาก็เคยเป็นอาจารย์ที่นี่ด้วยแล้วก็แบบเราก็รู้สึกว่าแบบอยากเข้าที่นี่ตั้งแต่แบบม.2 อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจคือตอนแรกก็จะมาเข้า pre college ม.4 ที่นี่เหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบ ไอ้นี่ไปไหมอึดอัดไปไหมหรือว่าอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ย
อ่า
คิดว่าเข้าตอนมหาลัยดีกว่าแต่ก็คือแบบคิดมาตั้งแต่ม.2 เลยว่าเอ้ยมหาลัยก็จะเข้าที่นี่จะแบบไม่เคยมี
อืม
choice อื่นเลยค่ะ
ก็คือในชีวิตอ่ะก็ไม่คิดจะเรียนอย่างอื่นนอกจากดนตรี
ไม่คิดจะเรียนอย่างอื่นเลยใช่เพราะว่าม.4 ก็คืออยู่มศวแล้วก็เอกดนตรีเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
ใช่ก็เลยแบบอยู่กับอันนี้หนูทำอย่างอื่นไม่เป็นหรอก <laughs> ร้องเพลงเป็นอย่างเดียว
ก็ เรียกได้ว่ามิวนี่น่าจะมาจากครอบครัวที่เป็นสภาพแวดล้อมของดนตรีเลยแหละถูกปะ
ใช่น่าจะเป็นประมาณนั้น
ชื่อก็ชื่อมิวสิกคุณเห็นคุณพ่อเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็ก
คุณพ่อก็เล่นดนตรีคุณแม่ก็สายศิลป์อะไรอย่าง
คุณแม่ก็
แล้ว
งี้
ส่งเสริมเต็มที่
คุณแม่ก็ส่งเสริมดันเต็มที่
ใช่เต็มที่มากๆ
พอตั้งแต่สมัย The Trainer ปีนั้นก็คือ
อันนี้คือย้
<laughs> พี่เตยไม่คือเอาจริงๆก็คือก่อนหน้านั้นอีกเพราะว่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนที่ประกวด The Trainer
11
แล้ว11ร้องเพลงอะไรรู้ไหมพี่โบ
ำเพลงอะไร
The Phantom of the Opera
เออเหรอ
ทุเรศมาก
กับคุณตุ๊กวิยดา
ใช่ตอนนั้นเทรนเนอร์เป็นพี่ตุ๊กวิ
คิดดู
เต้ยดูด้วยเหรอ
ยดา
11ดูผมกลับไปย้อนดู
พี่เตยแกงน้องอ่ะ
วัน คิดว่าพี่คิดว่าเด็กอายุ11อ่ะ
เออ
ร้อง Phantom กับตุ๊กวิยดาพี่นึกภาพตา
เออ
มันก็มีเพลงอื่นด้วยเพลงนั้นร้องไม่ดี
มดีกว่า อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย
อยากมา ไม่แต่เอาจริงๆคือมันมีก่อนหน้านั้นเพราะว่าก่อนหน้า The Trainer คือจะเป็นสายประกวดเลยอาจจะเคยเจอไอพีทเนี่ยที่คือวันนั้นเคยคุยกันว่าเอ้ยเราเคยเจอกันหรือเปล่าที่ประกวดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนสายประกวดตั้งแต่แบบ
อ๋อ
5-6 ขวบตั้งแต่เด็กประกวดประกวด
อืม
อืม
ประกวดประกวดแล้วก็จบที่ The Trainer ใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วหลังจากตอนอันนี้ถามกันเลยว่าตอนที่ประกวด The Trainer เสร็จแล้วมีอะไรต่อยอดจากการที่เราไปประกวดเวทีนี้ไหม
ตอนนั้นก็เหมือนเป็นเซ็นสัญญาแบบเล็กๆกับบริษัทที่ทำ The Trainer อะไรเงี้ยแต่เขาก็จะแบบมีงานมาให้ตลอดอีเวนต์อื่นๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าแบบยังคือด้วยความเด็กด้วยเราก็ยังไม่ได้คิดว่าจะทำเพลงหรืออะไรเงี้ย
อืม
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้น ก็แบบไปงานทำนู่นนี่นั่นเล็กน้อยไปก่อน
อืม
แล้วก็พอเราโตขึ้นมาได้เรียนดนตรีมากขึ้นอยู่กับชีวิตที่แบบเป็นดนตรีมากขึ้นตอนนั้นก็คือ มันเคยมีความฝันหนึ่งของเราคืออยากมีวง แล้วก็ตอนนั้นดันไปติดอยู่ <laughs> กับไอดอลวงหนึ่งก่อนเราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราทำวงแบบวงดนตรีไม่ได้เพราะว่าเราเซ็นสัญญาไงก็เลยแบบ
อืม
อืม
คือตอนนั้นน่ะจำได้มันชื่อวงแอนแอนนะคะใช่ประกวด Hot Wave เหมือนกันรอบเดียวกับลิงลมเลย แล้วก็ เราแข่งไม่ได้อันนั้นเสียดายมากเพราะว่าอยากแข่งมาก
อ๋อของตัวแทนหมอมสวประสานมิตรเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะชื่อวงแอนแอน
ซึ่งตอนนั้นคือมันเป็นวงของเรา
เป็นวงที่ เหมือนก็เป็นคนที่แบบ บอกเพื่อนว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็คือเราทำไม่ได้
โอเค เราไปแข่งไม่ได้เพราะเราติดสัญญา
ใช่เราไปแข่งไม่ได้
ครับวงไอ
ใช่กับ
กับวงไอ
ดอลอยู่
ใช่วงไอดอลอยู่ก็เสียดายแต่ว่าก็แบบมีแบบแข่งอื่นๆที่เราก็เอ้ยมันไม่มีสัญญาไม่มีอะไรก็คือแค่แข่งเราจบอันนั้นก็คือไปได้
ดอลอยู่โอเค อืม อืม
ปกติค่ะ
โอเค คือมิวมาสอบที่นี่ด้วยสาขา Voice
Voice Popular Music ค่ะ
เรียน Voice Popular Music ตอนนี้เรียนในสาขา Popular Music ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม จากการที่เราชอบดนตรีมาตลอดแล้วพอเราได้มาเรียนดนตรีจริงจังในสถาบันเนี้ย เรารู้สึกว่า มันใช่เหมือนที่เราคิดไว้ปะ
อืมก็เหมือนนะคะก็คือเอาจริงๆก่อนหน้าเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมอะไรมา
อืม
<chuckles> แบบเรียบร้อยอยู่แล้วเพราะว่า
ตอน
คิดว่าถ้าเกิดไม่เรียนตรงนี้ก็คงไม่รู้จะไปอะไรยังไงอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่แบบโอเคกับเราอะไรเงี้ยเป็นทางที่แบบชอบที่สุด
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วมีวิชาไหนที่เรารู้สึกว่าชอบมากที่สุดการที่เรียนที่นี่แล้วก็วิชาไหนที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไหม
อืมที่ไม่ค่อยชอบคือพวก ประวัติศาสตร์ดนตรีคลาสสิก <laughs> มันค่อนข้างแบบน่าเบื่อไปเล็กน้อยแต่ว่าคือถามว่ามันดีไหมคือมันดีตรงที่ว่าเออเราคือเราทำดนตรีเราก็ควรที่จะรู้ประวัติศาสตร์ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืม
ก็มันก็ดีแต่ว่ามันก็จะน่าเบื่อ <chuckles> คลาสสิกอะไรเงี้ยเราไม่ใช่สายนั้นไง
อ่าแล้ววิชาที่ชอบ
เออแต่ว่าวิชาที่ชอบก็
วิทยาชอบ
ทั่วไปเลยเอียก็ชอบค่ะ ตัวเขาเรียกว่าอะไร private
private เรียน
วิชา private เออก็ชอบ
อ่า
small ยิ่งชอบใหญ่เลยชอบอยู่กับวงชอบการเล่นกับเครื่องดนตรีอื่นๆอะไรเงี้ยชอบ
เอียนี่ชอบอะไรสนุกตรงไหนเอีย
มันที่จริงมันไม่ได้สนุกแต่หนูรู้สึกว่าหนูได้อะไรกับมันเยอะอะไรเงี้ยแบบฟังกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเรามี
อืม
อะไรกับมันเยอะอะมันเป็นเราต้องใช้ด้วยอะ
อ่าอ่า
มันหูอะเออมันแบบมันเป็นการฟังอะเออ
คือตอนที่เราเรียนตอนที่เราอยู่มัธยมเราก็เล่นดนตรีเลยปกติเรียกว่าหาความรู้โดยทั่วไปอยู่แล้วเนาะเพราะว่า music ก็เป็นคนรุ่นใหม่อยู่แล้วแล้วก็พอเข้ามาเรียนที่เนี่ยพอมาเรามีมุมมองทัศนคติเกี่ยวกับวิชาดนตรีหรือว่าดนตรีเนี่ยเปลี่ยนไปไหมว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยหรือว่าเรา
อืม
เหมือนเรามีความรู้มากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่า มันสามารถต่อยอดได้ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไหม
อืมยาก <chuckles> ยากมาก
ยากยากกว่าที่คิด
ยากกว่าที่คิดเยอะมากค่ะ
อืม
คือแบบ แต่ก่อนคือเราไม่ได้ไปลงลึกถึง theory ไม่ได้ลงลึกถึงอื่นๆอะไรเงี้ยแต่พอมาเรียนจริงก็แบบโหแม่งโคตรยากเลยว่ะแบบ <chuckles> แม่งโคตรยากเลยว่ะอะไรเงี้ยแบบ คือนี่จะแบบโกรธมากถ้ามีแบบญาติญาติหรือคนอื่นมาบอกว่าเฮ้ยเล่นดนตรีง่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนี่จะไม่คุยกับเธอ <laughs> อะไรเงี้ยแบบโอ๊ยมันยากจริงๆนะ
แล้วมีไหมมีแต่ว่าด้วยความที่ที่บ้านครอบครัวสนับสนุนและดนตรีอยู่แล้วก็จะไม่ค่อยมีแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะก็จะไม่ค่อยมีแต่ว่าก็แบบมีญาติห่างๆมีแบบเพื่อนแม่มีอะไรเงี้ยมีแบบเล็กน้อยว่าเอ้ยมิวถนัดอยู่แล้วมันง่ายเรียนดนตรีนู่นนี่นั่น
อืมอืม
อื
นี่ก็
ม
<laughs> มาเรียนไหมล่ะ <laughs> มาเรียนไหม
แล้วตอนนี้นี่คือเหมือนกับว่า
feel นั้น
พอมาเรียนแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเราก็อาจจะฟังเพลงแนวหนึ่งหรือว่าตอนเนี้ยมาเปลี่ยนวิธีการฟังเพลงไหมหรือว่าอย่างตอนเนี้ยมีชอบแนวเพลงหรือชอบอะไรบ้าง
อืม คือเปลี่ยนจริงๆนะคะเพราะว่าแต่ก่อนมิวจะแบบ คือเป็นคนที่ชอบฟังแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรป๊อปร็อก อะไรเงี้ยแล้วก็R&B
อืม
ก็ฟังบ้างแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเรียนร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเราจะร้องมาแบบเกือบครบทุกแนวและอะไรเงี้ยก็จะฟังแบบอื่นๆแบบผ่านๆเยอะแต่พอมาเรียนที่นี่จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยเราฟังเพลงน้อย เราฟังเพลงไม่พอเราต้องแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกอะไรเงี้ยก็คือแบบบางทีไปนั่งหาฟังเอ้ยนี่ใครนี่ใครนี่ใครเฮ้ยมันมีแนวนี้ด้วยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ้ยมันจะมีแบบอะไรอีกเยอะมากที่เรายัง
อืม
อืม
ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เหมือนเปิดโลก
อืม
อีกใบหนึ่งของเรา
ก็เรียกได้ว่าเรารู้จักเพลงกว้างขึ้นแหละจากการที่มาเรียนที่นี่
ใช่กว้างขึ้นค่ะ ใช่แบบ
ซึ่งจริงๆตอนนี้เราก็มีรายการใหม่ที่
ใช่ซึ่ง The Playlist ที่ทำกันมาแล้วเดี๋ยวรอออนอยู่นะใช่ป่ะ
ชื่อว่า
ค่ะอะไรอ่ะ
อืม
Playlist ไงที่พี่ขอไปไง
อืม
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่ที่จะทำให้
ก็ได้แหละ
เราได้ฟังเพลงกว้างขึ้นด้วยล่ะ
ใช่
อืม
อืม
ขายเลยแล้วกัน
ใช่
<laughs>
<laughs> งั้นขอถามคำถามนิดนึงว่าอย่างของมิวสิกเนี่ยพูดถึงว่า ถ้าตั้ง goal อะเนาะเคยเป็นตั้งแต่เด็กเทรนเนอร์มาแล้วศิลปินตั้งแต่เด็กปุ๊บโตมากลายเป็นวงไอดอลแล้วตอนนี้คิดว่าตั้งเป้าไว้ตัวเองว่าอย่างที่เมื่อกี้มิวพูดว่าก็ชอบวงดนตรีก็อยากมีวงมี band อะไรเงี้ยขอเปรียบเทียบหน่อยว่าในมุมมองของมิวที่เคยไปเป็นวงไอดอลมาเนาะกับตอนเนี้ยที่มาเป็นศิลปินอิสระแล้วก็มีวงเนี้ยมันแตกต่างแล้วมิวชอบไม่ชอบอะไรสองอย่างนี้ยังไงบ้าง
อืม
แค่แชร์ไอเดียเฉยๆเนาะไม่ต้องแบบถึงกับโจมตีหรืออะไรนึกออกปะนึกออกปะ
บ้าบอหนูไม่ใช่คนอย่างนั้น
ไม่หมายถึงว่าพูดเอาเท่าที่ทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่แล้วแต่ว่าในมุมมองของคนข้างในจริงๆอย่างมิวเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่าอ่า แบบแตกต่างกันยังไงเหรอคะ
แตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก่อนอื่นบอกก่อนว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นวงนะคะตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วก็ วงไอดอลที่จริงมันก็เป็น คือหนูไม่ได้ anti หรือหนูไม่ได้แบบไม่ชอบอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็ พูดยังไงดีอะ <laughs> มันก็เหมือนเป็นแนวอีกแนวหนึ่งมั้งหนูคือทุกวันนี้มันไม่มีคำเขาเรียกว่าอะไรจำกัดความว่าไอดอลมันคือแนวเพลงมันคือตัวของไอดอลมันคืออะไรหรือรูปแบบบริษัทหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบค่อนข้าง
อ่าอ่าอ่า
คือขนาดอยู่ในวง <laughs> หรือเป็นคนที่อยู่ในวงเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าสรุปมันคืออะไรวะ
อย่างอันนี้งั้นจะแทรกเลยแล้วกันว่าอย่างตอนนั้นตอนที่เราอยู่ในวงนั้นอะที่เราเข้าไปหรือไปเซ็นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เรา joy ไหมเรา joy กับมันแบบ
ตอนนั้นน่ะที่จริงจอยเพราะว่าเราเป็นคนชอบความท้าทาย คือที่จริงไม่ได้แบบซีเรียสว่าเอ้ยฉันต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เลย คือตอนเนี้ยณปัจจุบันก็ยังมีเลือกบ้างนะ แต่คือแต่ก่อนก็คือจะไม่เลือกเลย ใครให้ทำอะไรก็ทำทำหมดอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนั้น มันอยู่ในช่วงที่ว่าเราไม่ได้มี อะไรพอดีอะไม่ได้แบบไม่ได้ทำอะไรพอดีเราก็เลยอ่ะโอเคก็เซ็นไป แล้วก็ตอนแรกมันดีตรงที่ว่ามันแบบโหมี train คนญี่ปุ่นมา train ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราได้แบบการทำงานแบบจริงๆกับผู้ใหญ่จริงๆอะไรเงี้ยความรับผิดชอบการแบบอดทนมันก็ได้อะไรหลายๆอย่างจากตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม ก็ถือว่ามันเป็นการ
ความเป็นทีมเวิร์กด้วย
เก็บประสบการณ์นั่นแหละก็เรียนรู้ด้วยว่าเพราะตอนนั้นก็พี่มองว่ามิวอาจจะต้องแบบอยากลองทำอะไรหลายๆอย่างจะได้รู้ว่าเราชอบอะไรจริงๆอะไร
ใช่ก็ถือว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ อืม ใช่แต่ว่าก็คือเหมือนกับว่าพอทำมา2-3 ปีอะไรเงี้ยตั้งแต่ที่จริงตั้งแต่ปีที่2แล้วค่ะคือมิวอยู่ในกับวงประมาณ3 ปีแต่ตั้งแต่ปีที่2ก็คือเริ่มรู้สึกว่าเออเรา
เริ่มไม่ใช่
ไม่ใช่กับตรงนั้นอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดแต่สังเกตลุค
อืม
การพูดจาการอะไร <laughs> ทุกคนก็คงไม่คิดว่าเฮ้ยมิวจะไปเป็นไอดอลอะไรเงี้ยก็คงไม่มีใครคิดจริงๆเพื่อนมิวตอนนั้นก็ไม่คิดเลยก็แบบเฮ้ยมึงเป็นไอดอลเหรอวะอะไรเงี้ย <laughs> งงกันหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ก็ลองดูอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะแต่ก็โอเคถ้ามันไม่ใช่ที่ของเราเราก็แค่ออกมา
อืม
เอ๊ะแต่จริงๆถ้าสำหรับผมนะอย่างแบบผมแค่รู้สึกว่าวงไอดอลกับศิลปินปกติอะวงไอดอลอะอาจจะไม่ใช่แนวเพลงหรอกแนวเพลงมันก็คือทั่วๆไปแหละที่แบบ
โอ้ใช
อืม
ทั่วไปแต่ว่าไอดอลเนี่ยมันอาจจะเป็นการที่ถูกตีกรอบเหมือนมีกฎเกณฑ์ที่เขาประพฤติตนและก็ทำอยู่ในวงนั้นจริงๆแม้ว่าจะเป็นวงล็อกแต่ถ้าเขามีกฎแบบเนี้ยจริงๆอะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
่เพราะว่า ใช่ใช่
อืม
ถูกป่ะพี่แต่แค่เขาอาจจะไม่ได้
อืมประมาณนั้น
strict ถึงขนาดที่แบบว่า ห้ามจับมือหรือห้ามอันเนี้ยเนี่ยก็คือเป็นอันเนี้ยผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยแม่งคือไอดอลเว้ย
อืม อืม
ที่เขา
อืม
มันคือการตีกรอบใช่ไหม
ถูกเซตใช่มันเป็นการตีกรอบมากกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆมันก็ มันอันนี้มันเหมือนกับการตีกรอบแบบในมุมมองส่วนตัวนะเหมือนการตีกรอบทุกๆสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาไปเลยนะ
อืม
เพราะแบบอย่างเพื่อนบางทีเพื่อนถามว่าเขาไม่ได้ห้ามถูกว่าแต่ว่า
อืม
ก็จะมีภาพออกมาประมาณนั้นแค่นั้น
อืม
อืมมันก็จะแบบกดเยอะอะอะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ย ใช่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 
ใช่
ก็จริงๆเราว่าถ้าสมมติว่าเราไขว่คว้าได้ในส่วนหนึ่งตอนที่เราอยู่อย่างนั้นมากเท่าไหร่ก็จะดีถ้าเราออกมามันก็จะเป็นประโยชน์กับเรา
อืม อืม ใช
อืม่
เช่นทำอย่างมิวอย่างเงี้ยอ่ะพูดตรงๆอย่างตอนนั้นที่มิวอยู่วงนั้นก็ถือว่าหนึ่งสองสามอ่ะก็ top หนึ่งสองสามอ่ะออกมามันก็ยังมีแฟนๆที่ตามออกมาอยู่สิ่งที่แม่งได้ก็คือตรงนั้นมากกว่า
อืม
อืม
ก็ยัง
ก็ดี
ก็ได้ประสบการณ์
ใช่ใช่
ใช่
ยังไง
ใช่ใช่
ได้ connection อื่นๆด้วยอะไรเงี้ยก็
ก็แล้วแต่ อืมใช่
อืม
ถือว่าโอเค
อย่างน้อยมันก็ยังเป็นหนึ่งบันไดขั้นหนึ่งแหละของ
อืมอืม
อืมอืม
ใช่
ถูกไหม
ประมาณนั้นค่ะ
ใช่
แล้วคิดว่าอย่างมาตอนนี้ละวาร์ปมาปัจจุบัน
ประมาณนั้น
เออณตอนนี้คือมองว่า ตัวเอง อยากเป็นแบบแบนด์หรืออยากจะเป็นนักร้องเดี่ยวหรือว่ายังไง
ที่จริง
ที่เราชอบที่เราอยากจะทำ
แต่ก่อนตั้งแต่ ตั้งแต่แบบแต่ก่อนเลยอะคือรู้สึกว่าอยากมี band แต่ว่าพอเนี้ยรู้สึกว่าเออเราอยู่คนเดียวก็มันก็โอเคนะ
อืม อืม
อะไรเงี้ยแบบเรา มันไม่มีคนมาตีกรอบไม่มาแบบนั่งทะเลาะกัน <laughs> หรือว่าแบบนั่งแบบเอ้ยงี้งี้งี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าความคิดแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม
แล้วแบบเรารู้สึกว่าบางทีเราอยากทำให้มันเป็นเราเลย เป็นลายเซ็นเราเลยอะไรเงี้ย
อืม แล้วตอนเนี้ยที่เราคิดว่าเราจะทำให้เป็นเราเลยเนี่ยนี่ตอนนี้คือเราแต่งเพลงเองคิดเพลงเองทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็มีแต่งเพลงดองไว้อยู่ค่ะ
หรือเปล่า
เอ้ย
อ่าฮะ
คิดว่าน่าจะปล่อยเร็วๆนี้เหมือนกันอ่ะนี่ on เดือนไหนนะ
อืม
เมษา
เมษา <laughs> งั้นอาจจะปล่อยแล้วงั้นอาจจะปล่อยแล้วค่ะ
อ่าอ่าก็
ลองไปฟังดู
ครับ
ยังไม่มีชื่อเพลงค่ะ ยังคิดไม่ออก
อืมเพราะฉะนั้นวิธีการทำงานตอนนี้ก็คือมิวก็เขียนเพลงเองแต่งเพลงเอง
ใช่ค่ะเขียนเพลงเอง
รวมถึง part ของ ทำนองอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ arrangement ต่าง
อืม อันนั้นก็อาจจะแบบว่า อาจจะให้เพื่อนช่วยบ้างบางทีเล็กน้อย แล้วก็
ๆอืม
อาจจะมีโปรดิวเซอร์บางคน
อ่า
แชร์กัน
ที่ใช่แชร์กันอะไรเงี้ย
อืมแต่เราเป็นคนที่เขียนเนื้อร้องเอง
แต่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าก็คือเราก็เป็นคนเลือกแหละว่าเอาอะไรไม่เอาอะไรในนั้นอ่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วเราได้ตีกรอบไหมว่าในผลงานของเราที่จะออกเนี่ยเป็นแนวไหน หมายถึงว่าตีกรอบไหมว่าเป็นป๊อปร็อกเป็น synth-pop เป็นอะไรเราได้ตีกรอบไหมว่าเอ้ยตัวเราเนี่ยเป็นสไตล์นี้นะอยาก
อืม
ณตอนนี้ก็ได้นะไม่
ให้คนจำภาพอะไร
อืม
ในอนาคตอาจจะเปลี่ยนไปแต่ณตอนนี้คือสิ่งที่เราชอบเพลงที่เราทำอยู่ สไตล์มันคือแบบไหน
ณตอนนี้เหรอคะ
อืม
ช่วงนี้อิน R&B Pop Hip Hop อะไรอย่างงี้ช่วงนี้นะคะ
อ่า
แต่เอาจริงๆไม่เคยตีกรอบให้กับตัวเองเลย
อืม อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากลองอะไรใหม่ๆ ตลอดเวลา
อืมอืม
อะไรเงี้ย แบบอีก10 ปีข้างหน้าหนูอาจจะมีแบบ <laughs> หลายๆอัลบั้มที่แบบ เอ้ย อันนี้ไม่มาอย่างงี้มาอย่างงี้คนละอัลบั้มก็แบบแตกต่างกันไปอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเออเราอยากทำแบบหลายๆอัน ใช่
อ่า อืม
ครับ <laughs> โอเคเอามาถึงเรื่องนี้แล้วกันไหนไหนพูดถึงผลงานเพลงหรืออัลบั้มเพลงอะไร
<laughs> ใช่ค่ะใช่ไม่ตีกรอบ
เออ
ต่างๆแล้วเนี่ยอยากร่วมงานกับใครบ้างไหม เมืองไทยต่างชาติถ้าเป็นไปได้
อื้อหือ อยากร่วมงานกับใครหรอ ตอนนี้คิดไม่ออกละ แต่ว่าความฝันหนึ่งอะคืออะไม่ต้องร่วมงานก็ได้แค่แบบอยากไปร้องเพลงกับเขาไปเจอเขาอะไรเงี้ยคือเจสซี่เจ ชอบมากเลย
เออ
ใช่ <laughs> แบบหนูไม่ได้แบบ
อ๋อ
จะร้องเก่งให้เท่าเขาแล้วก็แบบไปฟาดกันบนเวทีไม่ไม่ไม่หนูก็แค่แบบอยากไปแบบ
อ่า
จับมือร้องเพลงเล็กน้อยด้วยกันแต่ว่าเป็นความฝันที่ไกลเกินไป <laughs> หนูก็แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ดีมากในอนาคตอะไรอย่างนี้
อืม นักศิลปินที่มิวชื่นชอบเรียกได้ว่าเป็นไอดอลเลยก็คือเจสซี่เจ
เขิน ก็คือเจสซี่เจใช่ค่ะ
อืม
แบบก็คือหนูรู้สึกว่าเขาแต่งเพลงแบบดีอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เขาร้องเพลงดีมากๆ <laughs> ด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบฟังเขามาแบบฟังมานานอะไรเงี้ยถ้าเป็นช่วงแบบเด็กๆก็คือจะเป็นพี่ไดโดฟินเพราะว่าแม่เปิดแม่ชอบมากแม่ก็เปิดแล้วเราก็ชอบตามแม่แบบชอบแล้วก็
อ่า อ่า อืม
ออกมาช่วงหนึ่งก็จะเป็นพี่แพทวงเคลียร์
อืม
มันก็จะเป็นแบบสไตล์ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อมาก็เป็นเจสซี่เจ
อืม อ่ะแล้วณตอนนี้ฟังเพลงแบบของใครอยู่
ชอบมาก
ที่แบบคิดว่าตอนนี้แบบเฮ้ยเจ๋งว่ะวง
โห ที่ตอนนี้ชอบก็มีนิกิ
นิกกี้
ใช่นิกิแล้วก็ ไอเนี่ยที่เพิ่งออกใหม่247 last อะไรเงี้ย
ณตอนนี้ตั้งเป้าหมายของตัวเองไว้ยังไงบ้างครับ กับเรื่อง การทำดนตรีการ เรียนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
เป้าหมายของตัวเองเหรอคะ
อืม
ก็คิดว่า อันนึงก็คืออยากประสบความสำเร็จในเรื่องของดนตรีก่อนคืออยากให้มีคนแบบ ไม่ต้องรู้จักเราแบบขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าอยากให้รู้จักเพลงของเราอะไรเงี้ยแบบอยากให้แบบเอ้ยคนแบบสมมติเราเดินอยู่สยามแล้วไม่มีคนมาร้องอยู่ข้างหลังอะแล้วร้องเพลงเรา
อืม
ดีอะกัน feel อย่างนั้นอะ
แล้วอย่างนี้ตอนที่วงไอดอลเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกแบบนี้หรอ
เออ
หมายถึงว่าแบบ
มันไม่ใช่เพลงเราไงใช่ป่ะ
มันไม่ใช่เพลงของ
แบบ
เออ
อ๋
เราอะมัน
มัน
อ
ไม่ใช่ลายเซ็นเราแต่ว่าก็มันก็รู้สึกดีนะที่แบบมีแฟนคลับมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบเอ้ยก็คิดว่าเอ้ยชีวิตหนึ่งเราจะมีคนแบบอุ้ยโอ้ยอุ้ยโอ้ยกับเรา
ไม่ใช่เพลงเรา อ่า
อ๋อ
ก็แบบประสบการณ์ชีวิต
งงงิงงงงิง
feel นั้นน่ะมันก็แบบเอ้ยมันก็เท่ดีนะก็เท่ดีมันเป็นความรู้สึกที่แบบเอ้ยมัน
อ่าอ่าอ่า เพราะว่าน้อยคนที่จะได้ไปอยู่ตรงนั้นถูกว่าหมายความว่าวงที่มันอยู่แบบ
เอาอะอะไรเงี้ย น้อยคนที่จะอยู่ตรงนั้น
top top หน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ประมาณนั้นด้วยค่ะแล้วก็อีก goal หนึ่งก็คืออยากทำงานในเรื่องของแบบว่าการแสดงด้วยคือมิวเคยเล่นละครเวทีมาบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อ
2-3 เรื่องแล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นอ่ะพวกซีรีส์หรือว่าหนังด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าแบบเคยจะได้เล่นหนังเรื่องนึงแล้วก็แบบโดนพับไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เคยจะได้เล่นซีรีส์เรื่องนึงแล้วก็ติดปัญหาอะไรเงี้ยคือมันมีอุปสรรคทางด้านการแสดงเหมือนกันแต่ว่าก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อยากลองสักครั้งในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้ก็คือไป cast ไปอะไรอย่างงี้มาป่ะ
ช่วงนี้เงียบเลยค่ะ <laughs> มีโควิด
ก็แต่ว่าหนูก็ไป
เงียบ
cast มา
แต่ว่าก็มี
ไป cast อยู่ใช่ไหมอืม
มาบ้างใช่ค่ะ
อืม
โอเค
มาถึงตอนท้ายสุดแล้วว่า
อ่ะ ตามธีมของรายการ
ตามธีมของรายการมันชื่อ B-Side อะเนาะก็อยากให้เล่าเรื่องราวนิดนึงว่าหลังจากที่เราเข้ามาอยู่ในวงการดนตรีแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องไหนที่เราอยากจะแชร์ให้คนนอกวงการฟังบ้าง
ธีมของรายการ ครับผม โอ้ยยากจังเลยแชร์เรื่องอะไรดีอะ
เป็นเรื่องอีกด้านหนึ่งที่
เป็นเรื่องอีกด้านหนึ่งเลยที่แบบ
คนที่ไม่อยู่ตรงที่เราอยู่เนี่ยเราอาจจะไม่รู้
เช่นแบบอาจจะแบบว่าเรื่องเรียนเหรอหรือว่าเป็นเรื่องของการทำงาน
เออ
บางทีคนดูก็แค่มาดูอะเนาะอันนี้ในมุมมองพี่นะอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้มุมมองคนดูก็แค่มาดูอะแต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราอาจจะมาตั้งแต่
อืม เป็นเรื่องเล่าหน้าบีอ่ะ
เช้าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
ไม่เหนื่อยมากค่ะแบบมันต้องคิดเยอะมากคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบสมมติ เวลาเรา ด้วยความที่เรียนดนตรีมาเยอะใช่ไหมคะบางทีเราพอคิดคิดปุ๊บคิดปุ๊บแม่งล้ำเกินไปคนไม่ฟัง
อืม
ต้องทำให้แบบง่ายที่สุดแต่มันก็มีความแบบเอ้ยเด็กดนตรีทำว่ะอะไรเงี้ย get อะ
อืม
แล้วแบบมันโอ้ยพูดยากคือมันต้องคิดเยอะมากๆจริงๆการเลือกใช้เพลงการเลือกใช้แบบเสียงการเลือกนู่นเลือกนี่โทนต่างๆ color อื่นๆยากกว่าจะออกมาเพลงเพลงนึงอะไรเงี้ยคอนเสิร์ตหนึ่งคอนเสิร์ตการโชว์หนึ่งครั้งกว่าจะแบบมาโชว์หนึ่งครั้งต้องแบบอะไรยังไงบ้างอะไรก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วมันก็ยากแล้วมันก็แบบบางทีเคยมี
อืม
feel ที่แบบท้อแท้กับตัวเองเลยนะจนแบบจะเอ้ยเลิกร้องเพลงดีไหมอะไรเงี้ยก็เคยมีเหมือนกันแต่ว่าก็แค่รู้สึกว่าเออมันเป็นชีวิตเราแล้วอะไรเงี้ยก็เลยโอเคต่อ
อืม อืม
ใช่มันแต่หนูรู้สึกว่าทุกอาชีพทุกสายงานมันมีความยากของมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็สำหรับคนที่แบบอยากเรียนดนตรีก็เตรียมใจเตรียม อะไรให้พร้อม
อืม
เฉยๆมันถามว่ายากก็ยากเหนื่อยก็เหนื่อยแหละแต่ว่าก็ไม่เกินใจอ้าวไงมันก็จริงๆพูดจริงๆมันก็ไม่เกินหรอกมันก็ไม่เกินหรอกถ้าเราแบบไม่ท้อไม่พย
อืม อ่า
ถ้าเราไม่ท้อแล้วก็พยายามกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักวันหนึ่งแหละมันต้องมีแบบสักวันหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ใช่วันนี้หรือวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นอีกกี่ปีก็แล้วแต่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่ามันอยู่ที่จังหวะเราด้วย
อืมอืม ใช่ อืม
แบบ จังหวะ
อืม
ฟ้าลิขิต <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน Jesus นั่นแหละ feel นั้น
ก็คือว่าสื่อเหมือน ใน part ของดนตรีเนาะสิ่งที่คนอื่นเห็นช่วงที่เราเสพดนตรีเห็นการแสดงต่างๆมันคือแค่หน้า
อืม
moment ตรงนั้นแต่หลัง
มันคือแค่ข้างหน้า
ข้างหน้าซึ่งอาจจะแบบ แค่ไม่กี่นาทีแค่นั้นเองแต่
ใช่
ก่อนจะมาถึงตรงนั้นมันมี element อะไรต่างๆค่อนข้างเยอะมาก
ใช่ แบบเรื่อง perform ด้วยอย่างเงี้ยสมมติเราเป็นนักร้องบางทีเราทำไงวะให้แบบพูดยังไงให้คนแม่งอินกับเราอ่ะ
ใช่ อ่า
มันแบบมีความยากของมันอยู่มันไม่ใช่แค่ตัวเพลงการทำเพลงหรือว่าการอื่นๆอะไรเงี้ยมันมีแบบหลายๆอย่างมากๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าการร้องเพลงมันก็คือการสื่อสารอย่างหนึ่ง
ใช่ อืมอืม อืม อืม
ใช่จะทำให้คนเชื่อเราได้ยังไงให้คนอินกับเราล่ะ ทำยังไงให้คนแบบทั้งหอคนทั้งแบบข้างหน้าเรากี่ร้อยกี่พันคนแบบหันมาฟังเราอันมันคือสิ่งที่ยากมากอะไรเงี้ย
อืม ซึ่งบางทีที่เราเห็นเขาก็มีการคิดมาแล้วนะมีการวางแผนจะพูดอะไรตอนไหนหรืออะไรอย่างนี้
อืมใช่ บางทีหนูก็แบบยังต้องคิดหนูก็ไม่ได้แบบเอ้ยโปรขนาดที่เอ้ยขึ้นเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ขนาดนั้นบางทีก็ต้องแบบมานั่งคิดว่าเอ้ยพูดไงดีส่งเข้าเพลงนี้ไงดีเราควรจะแบบ
อะไรเงี้ย อ่า
ยังไงดีอะไรเงี้ย
คือ
ก็
อ่า
บางทีคนดูเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็
ยาก
feeling อะไรอย่างงี้ได้แต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะมันถูกคิดไว้หมดแล้ว
เออใช่แต่ อืม
เออ
ถูกทำซ้ำมาหลายครั้งแล้วด้วย
อืม
อืม
ซ้ำ
อืมใช่
อืม ผ่านกระบวนการกลั่นกรองแล้ว
ซ้ำจนมัน ซ้ำจนมันเป็น auto ซ้ำ
เออ
ใช่
จนมันแบบดูแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ กว่าจะไปถึงจุดนั้นนะก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
ใช่
นี่ก็เป็นเรื่องเล่าหน้าบีขอ
ใช่
น้องมิวนะครับ
งน้องมิวนะครับ
อยากให้ฝากหน่อยครับถึงแฟนๆหรือว่าถึงใครก็ตามติดตามช่องทางไหนเพลงเพลิงเราได้หมดเลยครับ
ได้อืม
ติดตาม ก็ Music นะคะ หรือว่า Miiw Jydaa MIIW JYDAA นะคะ ทุกช่องทางค่ะ ของโซเชียล Facebook Page Instagram Twitter มีอะไรก็นั่นแหละค่ะ กด follow ไปได้นะคะ มีงานอะไรสามารถเรียกได้ค่ะ ทำได้ทุกอย่าง ถูพื้นกวาดบ้านทำได้หมดอะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ ติดตามผลงานได้ค่ะ ก็ คงจะอยู่กับวงการนี้ไปจนแก่ตาย ก็เลยคิดว่าก็จะฝากเพลงทุกเพลงในชีวิตนี้นะคะ ข้างหน้าอนาคตกี่เพลงไม่รู้ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
อืม
รวมถึง การแสดงด้วยพูดไว้ก่อนนะยังไม่มีนะ แต่ว่าพูดไว้ก่อนเพราะว่าคิดว่ามันต้องมีแน่นอน เพราะอยากทำมากๆค่ะ
อืม
ในอนาคต ฝากอะไรต่อดีอะ ไม่รู้ละ
โอเค
มีอะไรก็จ้างได้ค่ะ <laughs> สำคัญเลย
โอเคครับสำหรับ Mahidol Music Podcast B-Side วันนี้นะครับขอบคุณน้องมิวสิกมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับก็เต็มอิ่มนะครับวันนี้สำหรับน้องมิวสิกนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ผม
ับ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ